4วิธีบอกความกลัว Ooh, I'm scared. Hi everybody ไม่ได้เจอกันตั้งนาน วันนี้โรซี่จะมาสอน 4 วิธีบอกความกลัวในภาษาอังกฤษ เรามาเริ่มด้วยคำแรกคือ scared ออกเสียงว่า scared แล้วคำว่า scared เราต้องใช้คู่กับคำว่า of ตลอดเวลา แล้วคำว่า scared ก็เป็นคำคุณศัพท์เป็น adjective หมายความว่าเราต้องใช้กับ verb to be ตลอด โรซี่ขอยกตัวอย่างเช่น I am scared of แล้วตามด้วยคำนาม หรือตามด้วย verb ing อย่างเช่น I am scared of snakes คำว่า snakes เป็นคำนามที่แปลว่างู หมายความว่าประโยคนี้ก็แปลว่าฉันกลัวงูนั่นเองค่ะ ต่อไป I am scared of the dark. The dark ก็เป็นคำนามที่แปลว่าความมืด ฉันกลัวความมืด ต่อไป I am scared of flying แล้วคำว่า flying ก็เป็น gerund เป็น verb ing ก็แปลว่าการบินนั่นเองค่ะ ฉันกลัวการบิน แล้วถ้าเราอยากตั้งคำถามด้วยการใช้คำว่า scared of เราไม่ได้ถามว่า do you scared of แต่ว่าเราต้องถามว่า are you scared of แล้วตามด้วยคำนามหรือ gerund นั่นเองค่ะ ซึ่งแปลว่าคนกลัวหรือเปล่า คำที่สองเป็นคำว่า afraid ออกเสียงว่า afraid คำนี้ก็เหมือนคำว่า scared เพราะเราต้องใช้คู่กับคำว่า of ตลอดเวลา นอกจากนั้นมันก็เป็นคำคุณศัพท์เป็น adjective ด้วย หมายความว่าเราต้องใช้ verb to be ตลอดด้วย อย่างเช่น I am afraid of ตามด้วยคำนามหรือ gerund เหมือนกัน อย่างเช่น I am afraid of heights. คำว่า heights เป็นคำนามที่แปลว่าความสูง ฉันกลัวความสูง I am afraid of speaking in public หรือ I am afraid of public speaking ซึ่งแปลว่า ฉันกลัวการพูดในที่สาธารณะ แล้วถ้าเราอยากจะตั้งคำถาม เราก็จะถามว่า Are you afraid of เราไม่ได้ถามว่า do you afraid of คนกลัวหรือเปล่า แล้วคำที่สามเป็นคำว่า frightened ออกเสียงว่า frightened แล้วคำว่า frightened มันก็เหมือนคำว่า scared กับ afraid เพราะเราต้องใช้คำว่า frightened คู่กับคำว่า of ตลอดเวลา นอกจากนั้นคำว่า frightened ก็เป็นคำคุณศัพท์เหมือนกัน หมายความว่าเราต้องใช้กับ verb to be ตลอดเวลา I am frightened of ตามด้วยคำนามและ gerund ด้วย ขอยกตัวอย่าง I am frightened of ghosts. ฉันกลัวผี I am frightened of going to the dentist. ฉันกลัวไปหาหมอฟัน แล้วถ้าเราอยากจะตั้งคำถาม เราก็จะถามว่า Are you frightened of คนกลัวหรือเปล่า คำที่สี่เป็นคำว่า fear ออกเสียงว่า fear คำนี้สามารถเป็นคำกริยา หรือสามารถเป็นคำนามได้ แล้วถ้าเราจะใช้เป็นคำกริยา เราจะพูดว่า I fear แล้วตามด้วยคำนามหรือ verb ing อย่างเช่น I fear death ซึ่งแปลว่าฉันกลัวความตาย แล้วถ้าเราจะใช้เป็นคำนาม เราจะพูดว่า I have a fear of อีกรอบหนึ่ง I have a fear of อย่างเช่น I have a fear of dying ฉันกลัวการตาย แล้วถ้าเราอยากจะตั้งคำถามด้วยการใช้คำว่า fear เราจะถามว่า Do you fear หรือ Do you have a fear of คนกลัวหรือเปล่า ครบสี่คำเรียบร้อยแล้ว ไม่ยากใช่ไหมคะ วันนี้โรซี่อยากให้คุณผู้ชมตอบคำถามว่า What are you scared of? อีกรอบหนึ่ง What are you scared of? ตอบคำถามมาที่ใต้คลิปนี้ แล้วถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด like กด share และกดติดตามครูโรซี่ British English และก็ YouTube Rosanna Marshman ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย